ได้มาแล้วค่ะทุกคน
ลำโพงพร้อมไมค์2ตัว
ในงบไม่ถึง 200 ค่ะมีให้เลือกหลายสีนะคะ
ค่ะ
รอบนี้จัดมาเป็นสีดำ
แล้วตัวไมค์เนี่ยก็ปรับเพิ่มลดเสียงได้ด้วย
ดีไซน์มีความกระทัดรัดง่ายต่อการพกพา
เนี่ยขนาดแค่เอามือบังยังมิดเลยอะทุกคน
แล้วรุ่นนี้เขามีไฟ RGB มาให้ด้วยที่ด้านบนต่อก็ง่ายนะคะ
เชื่อม
เชื่อมได้กับทุกรุ่นค่ะทุกคนไปฟังเสียงกัน
ไป
ใหม่ Enfagrow Enfinitas
2ตัวได้นะทุกคน นี่เปิดแล้ว เปิดแล้วนะคะ ประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะ วางลำโพงเอาไว้ที่ตรงนี้นะคะ กดเพิ่มเสียงหน่อย ฮัลโหล อ่ะโอเค เดี๋ยวจะเดินไปนะคะ ดูว่าจะได้ไกลประมาณไหน นี่นะคะฮัลโหลฮัลโหล test ยังได้ยินอยู่ไหมคะ อ่ะนี่ไกลประมาณนี้เลยสุดขอบกำแพงบ้านนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง ก็ถือว่าโอเคเลยนะทุกคน
เสียงดังดีไม่มีตกสัญญาณได้ไกล
รับสัญ
10 เมตร
จะพาไปตั้งแคมป์หรือทำกิจกรรมที่ไหน
ก็สะดวกมากเลยค่ะ
พิกัดซื้อกดที่ตะกร้า